เดี๋ยวนะ
ครับสวัสดี
โอ้โหหมาเห่าสนั่นหวั่นไหว
ครับสวัสดีครับผม TC Channel เกิดอะไรขึ้นครับ
มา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 โชว์ตัว
โอ้
เขาทดสอบว่า
โห
หมามันจะเห่าไหม
สวัสดีค่ะอยู่ในช่องหนูนาค่ะหนูนาพาไปดูนะคะ
ไม่
ทดสอบเหรอ
มาดู
ทดสอบว่าแอนเดินมาปุ๊บหมามันจะเห่าไหม บอกกับ FC ในช่องว่าเดินมาปุ๊บหมามันจะเห่าไหมเห่าจริงๆด้วย
เดินมาใหม่เดินมาใหม่
ไปอีกแล้วไปอีก
พิสูจน์เมื่อกี้ยังไม่ได้ถ่ายกล้องเอ้ยยังไม่ได้ตั้งกล้อง
ตั้งกล้องไม่ทันเลยนะ
จำได้แล้วมันเริ่มจะไอ้นี่เอ้ย
ดำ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 
อ้าว ทักเลย
เราก็ตกใจ เอานมเปรี้ยวเอานมเปรี้ยวไป
เปรี้ยว
ดำทักใหญ่เลย
ไม่
เฮ้ยไอ้ดำกลัว
เปรี้ยวเอากระดูกออกก่อน
เดินไปใกล้ๆเปรี้ยวสิแอน
ดำไม่เป็นไรลูกโอ้ขวัญเอ้ยขวัญมาโอ
มาเลย้
นี่เชียร์ลีดเดอร์สีเขียวนะคะ
เฮ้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 
อาหลงล่ะอาหลงอาหลงไปทักทายอาหลงก่อน
หลง หลง
ไปดิไปหาไอ้หลง
หลง หลง
เฮ้ยเฮ้ยใครวะ
หลง หลง
เฮ้ยหลง
หลง
แกจำได้ป่ะ
งง
เฮ้ย
เฮ้ยหลงง
หลงจำได้บ่
หลงงง
หลง
เปรี้ยวมาแล้วเปรี้ยวมาดมแล้วเปรี้ยวมาดมแล้ว
เดี๋ยวเขาเอง
เดี๋ยวมันไม่ดมเฉยๆเลยมันจะงับด้วยนะ
อาหลง อาหลง เออไม่อาเปรี้ยวมันจำได้แล้วอาเปรี้ยวมันจำได้
จำไม่ได้
แต่ถ้าเราเรียกว่าเปรี้ยวนี่มันรู้เลยมันจะจำเสียง
ครับว่าไงครับ
ไม่เมื่อกี้เราไม่ได้เรียกมันเปรี้ยว
ว่าไงว่าไงว่าไง
เปรี้ยว
มาแบบหมา
เปรี้ยวอะไรวะตัวอะไรวะ
เฮ้ยกันแทบไม่ทันเลยเมื่อกี้ เฮ้ยกันแทบไม่ทันเลยเดินมาหมาเห่า มินน้อยกับลุงเปรี้ยวนะเห่าพร้อมกันเลยนะ
น้องน้ำมนต์
เปรี้ยวถึงจะปล่อยกระดูกเลย
กับเพื่อนแก๊งจำปา
น้องมนมาแล้วน้องมนมาแล้ว หมาจะกัดแอน วันนี้เราก็ทดสอบหมานะคะว่าหมาเห่า
แกงจำปานะครับแกงจำปา
อย่างแน่นอน
โอ้โห
อันนี้คือชุดที่จะใส่พรุ่งนี้บอก พรุ่งนี้ใช่ไหม
อ๋ออันนี้ทำให้ทำให้ค่ะอันนี้ทำให้
อ้าวมีลูกอมมาเหรอ
เฮ้เฮ้
เล่นเกมอีกแล้ว
มาทุกคนมาเชิญทุกคน้
มาเล่นเกมลูกอมอีกแล ว
น้องมนมาเล่นเกมกับเราเหมือนเดิม
น้องน้ำมนต์มา
ดูสิน้องน้ำมนต์เล่นเกมอะไร
ชวนเล่นเกม
น้องมนเข้ามาแล้วนะคะเรานัดกันไว้
เอ่ย
stop stop เลยถอยไปอีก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 เขาจะได้เข้าจอ
ไม่ฟัง
นะคะ วัน
บางรถไม่มี
นี้เราจะมาเล่นเกมอะไรนั้น นี่ฮะ นี่เหลือรถอะไร เพราะเราเคยเล่นเกมนี้มาก่อน นะคะเราจะดูว่าวันนี้แอดแอนจะได้กลิ่นอะไรนะทุกคน one two three
ขอโทษอันนี้หมด
มีไหม ไม่หมดอีกแล้วทุกคน
มันเป็นหมุนหมุนเหรอ
โอ้เฮ้ยมี
น่าจะคุณนะพ่อแอน
โอ้ เนอะ
รถอะไรรถอาหารแมวเหรอ
เออ เออ
รถอาหารแมว
โดนอีกแล้วครับทุกคน
รถนี้บอกเลยว่าหวานฉ่ำหวาน
แต่ตัวนี้แมลงค่ะ
อ่ะอย่างจะได้อ่ะอย่างจะได้นี่
รถอะไรคะ นี่รถอะไรคะ แกง
เราเป็นผู้ที่โชค
ดู
ชอบใจ
ร้ายมากเลยไหมเนี่ย
น้องน้ำมนต์แกล้งป้าแอนแล้วนะคะรถอะไรนะคะ
อันนี้รสเบาสุด มะพร้าวหรือนมบูด
เราอยากได้รสที่มันอร่อย
เดี๋ยวให้สั่ง
สวัสดีครับ
เราอยากได้รสอร่อยที่มันอร่อยอร่อยอร่อยนะทุกคน
เบาสุดนี่เบา ชอบไม่รู้อะไร
เอาป้องมาถ่ายรูปให้แม่หน่อย มา
พี่จันหอมยังไม่เคยเล่นเลย พี่จันหอมยังไม่เคยเล่น
อันนี้สีเขียวแม่ย่าสีเขียว
กินทุกคนอ่ะ
น้ำมนต์ให้ป้าจันหอม
สีเขียว
น้ำมนต์ก็ให้เพื่อนๆ
ด้วยนะ
นะคะ
ลองนะครับลองชิม
น้ำมนต์จ๋า
ให้ป้าจันหอมด้วย
ป้าจันหอมลองทำมันเป็นลูกอะไร
อ๋อ
อะไรอ่ะน้องมนต์ทำไมทุกคนต้องทำหน้าอย่างนั้น
ทั้งหมดโชคร้ายหมด
โชคร้าย
เดี๋ยว ต้องอีกทีหนึ่ง
ให้ป้าจันหอมด้วยป้าจันหอมยังไม่
เพราะว่าเสียง
ผม
เคยเล่น
ดวงเ
ได้กินแล้วรส
เลย
สียงดวงเสียงดวงเสียงดวงไปถึงซาอุ
นมบูดเนี่ยรส ผมได้กินแล้วรสนมบูดนะผมได้มะพร้าว หยุดไป
อ่ะหนึ่งสองสาม
ผมได้กินนมบูดแล้วผมได้มะพร้าว
โอ้ยสาธุให้ได้จริง
อันเดิม
ขอโทษครับทุกคน
พี่น้ำมนต์มาเล่นเกม
อันเดิมอีกแล้วค่ะท่านดู
กับคุณเอ็น แพ้แล้วกินขนมเหรอ
ขอเปลี่ยนได้ไหม
ถ้าเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยน
มนต์ต้องทำยังไง
อ่ะเปลี่ยน
เป็นเกมแบบไหนเหรอ
เฮ้ย
เกมหมุนแล้วก็ไปตรงเลขอะไร
เฮ้ย
น้องมนต์ต้องทำยัง
ก็เขาจะชี้ว่าเกมอัน
ไม่เปลี่ยนนะ
ไงลูกเล่นเกมยัง
นี้หยิบ
ทุกคน
ไงลูก
มันก็จะมี
น้องมนต์
ค่ะ
ลูกอมที่กินไม่ได้แบบ
ห้ามเปลี่ยน
รสชาติแบบเหมือนนมบูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อรสชาติของ อ๋อรสชาติของ
รสชาติของที่เราจับฉลากได้นะคะ
บอก งั้นเปลี่ยนแล้วกัน
พี่น้ำมนต์มาเล่นเกม
เกมอะไรของน้องมนต์ไม่รู้นะคะเนาะ
อันนี้อร่อย
ให้ว่าได้เค้กมันเกิดวันเดิม
อร่อยอร่อยอร่อย
ให้ป้าจันหอมด้วยให้ป้าจันหอมด้วย
แอนเอา
แซ่บ
น้องมนต์
อันนี้อีกมัน
อ่ะ
น้องมนต์ป้าจันหอมอยากเล่นด้วยดูเล่นยังไง
ให้ป้าจันหอมด้วยให้ป้า
เจ้า
ลูก
จันหอมจันหอมชิม
เหรอทัน
มนต์
ลองด้วย
ป้าเล่นนะทำยังไงหมุนเลยลูก
ล้างปาก
ไม่เอาแล้วเอาอะไรแล้ว เป็นอะไรของน้องมนต์น้องมนต์ดูแล้วลูก
มาทุกคนนะชิมมันเลย
นั่น
ซิมเบิงซิมเบิง
อันนั้น
นมบูดหรือมะพร้าว
อ๋อ
เปรี้ยวหรือหวาน
ดูหน้าดูหน้า
มะพร้าว
อ้าว ป้าจันหอมข้างหลังนะยังไม่เคยเล่นเลยให้ป้าเล่นด้วย
เล่นยังไงน้องมนต์บอกป้าหน่อย
สุ่มครับ
จุ่มเหรอคะต้อง
หมุน
เล่นหมุนก่อนต้องหมุนก่อน
ทำยังไงหมุนเลยลูก สาธุขอให้ได้กินนางรำเริ่มพลัง
หมุนเสี่ยงดวงว่าจะเอารสชาติอะไรก่อน
หมุนไปทางไหนลูกจ๋า
หมุนแรงๆหมุนแรงๆป้าจันหอมหมุน
มาทางไหนก็ได้ครับสวัสดีค่ะ
FC
แรงๆ
จะได้อะไรนะคะ
ทุกท่านเลยนะคะ
อ้าวรถขาวพี่อันนี้เบาสุด
สวัสดีครับเอ็มวันนี้มาแนวตลกเลย
อ้าวได้เบาสุดเหรอ
อ๋อนะคะเนาะ
ต่อไปให้พี่นายโพธิ
เอาชิมชิม
หันหน้ามาทางนี้พี่หอม
หันหน้า
นะคะ
หันหน้ามาทางนี้
ให้ช่องใหญ่นายโพธิเลย
เต็มกันนะตอนนี้
พี่หอมหันหน้ามาทางนี้
<laughs>
พี่ปอม
แต่กลัวไม่สวย
กลัวไม่สวยเหรอ
มนอันนี้ของแม่ทำไมอร่อย
ถ้ามันหวานก็มะพร้าวถ้ามันเปรี้ยวๆก็นมบูด
อร่อย มะพร้าวอ่ะ
เป็นมะพร้าว
มันมี
ก็รสนี้แหละดีที่สุดแล้วรสนี้
อ้าว ที่สละสิทธิ์
ไม่เป็นไร
ไม่ได้ ไม่ได้นายโพธิแหละ
ทำยังไง หมุนเนี่ยเหรอ
มาซูมต่อ
นายโพนายโพต่อนาย
นี่เหรอ
ตัวนี้ลอง
โพต่อ
หมุน
นะครับ
ฟิว
นายโพนะนายโพ
อันนี้หมด
หมด
นี่หมดอีกทีหนึ่ง
เปลี่ยน ฟิว
เอายังไม่หมดโอเค
นายโพจะได้สีไหนเนาะ
ได้อะไรคะ
อะไรวะเนี่ยทำไมสีมันไม่น่าไว้ใจเลย
อันนี้ต้องกล้าหาญ
อาหาร อาหารน้องหมา
วันนี้เจอแล้วเดี๋ยว
เพราะว่าเป็นพ่อของหมา
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
ไหนๆก็เป็นคุณพ่อน้องหมาแล้วนะฮะ
อาหารมันมาก็ไม่เร็วนะ
อร่อย
เป็นไง
เอาเสือเสือ
เดี๋ยวพี่ไปให้หลงต่อ
พ่อน้องหมาโดนแล้วนะคะเนาะ
อ่ะดีค่ะ ไปแล้วนะคะ
เอา
จันหอมได้กิน
ทุกคน
ลุงต่อเล่นหน่อยลุงต่อ
มะพร้าวนะคะ FC จ๋านะคะอร่อย
ไปแล้วค่ะไป
เอาแล้วได้จังกึมอ่ะ
พี่เสือพี่เสือ
พี่เสือกินบ่อยแล้ว
น่ารักนะคะคุณสมค่าคุณสมัยขอบคุณมากนะคะขอบคุณ
เขาเรียกว่าสนุกสนานนะคะทุกคน แต่ว่าของเรา
ทุกกำลังใจ
แต่ละอย่าง
ยังไม่หมด
รสชาติเป็นยังไงครับ
ไม่อาหารมา
น้องนายมันเป็นรสชาติแบบไหนน้องนายครับ
เมื่อกี้คุณได้รสชาติอะไร
เดี๋ยวเอาอาหารมาให้ชิมเม็ดหนึ่ง
รสชาติเดียวกันเลยเหรอ
เป๊ะเลย
โอ้ย
มีอยู่คอยลง
แสดง สมที่เป็นพ่อของน้องอาหลงนะคะ
ขนมมา
ได้กินอาหารหมานะฮะ FC ทุกท่าน
อื ม
เล่น
ครับ
แจ๋ว
เกมกันแล้วก็
แอนหอมได้กินนั้นมะพร้าวนะคะ
ได้ชิม ขนมนะครับ
มะพร้าวถือว่าโชคดี
ค่ะ
รสชาติเป็นยังไงนะครับ
ขอบคุณค่ะหัวใจพลังบวกนะคะนี่ก็คือความสนุกสนานของเรานะคะ
ก็ถือว่าเป็นการหมุนโชค เสี่ยงดวง
ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมด้วยกันนะคะพี่จันหอมได้รสอะไรรสมะพร้าวเหรอคะ
รสมะพร้าวอร่อยมากหวานมันนะคะ
อ๋อ
เบาสุดแล้วพี่จันหอมอ่ะ
ใครได้นมบูด ใครได้นมบูดน้องแอนได้นมบูด
อืม
พี่เสือได้
พี่เสือไม่ได้กินเพราะกินบ่อยแล้ว
พี่เสือไม่ได้กินน้องนายโพธิได้รสอาหารหมา เอาไปให้อาหลงเลยนะคะ ทานเสร็จเอาไปให้อาหลงเลย
อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นกเปรี้ยวเอ้ยไม่ใช่อาหลง อาหลงเอ้ย
อาหลงเป็นผู้หญิงนะลูก
ไอ้
นิดน้อย
หนูเป็นผู้หญิงนะจะขึ้นขี่เจ้านินซะแล้วนะฮะ
อืม
ทีมสีเขียวสู้
เอาเรามีเชียร์ลีดเดอร์นำทีมแล้วนะคะ
ชอบที่เธอน่ารัก
เราเริ่มต้นคลิปที่
นี่ก็ทีมสีเขียวนะฮะ
เราเริ่มต้นคลิปที่สีเขียว
สีเขียวนะเก็บอาการไม่อยู่แล้วตอนนี้นะฮะไปก่อนล่วงหน้าแล้วนะสีเขียวไปก่อนล่วงหน้าแล้วฮะ
สีเขียวไปก่อนลงค่ะ อ่ะจัดไปครับบอสจ้า อุ้ยมีแต่หมามารุมเราเลยตอนนี้
อืม
ป๊าด
มีแต่หมามารุม